สวัสดีค่ะทุกคน นี่เสียงก็สบายหน่อยค่ะพอดีคุยกับไทย นี่หายสนิทนะคะเพื่อน ถ่ายคลิปเดี๋ยวรีวิว เอ่อ เลเซอร์นะคะเพื่อน การจด นี่นะคะ งานของการบ้านเนี่ยค่ะ ทำได้สองสามหน้าเนี่ย เดี๋ยววิชาวิทยาศาสตร์นะ น่ารักไหมเพื่อนๆน่ารักไหมนี่ หน้าตาหาหน่อยในโฮมเมดนิดนึงนะคะ นี่ยังไม่ได้ส่งครูนะอันนี้ถ่ายให้ดูอะเนาะ ช่วงนี้ไม่มีของรีวิวให้รอติดตามรับชมด้วยนะคะเพื่อน แล้วก็พี่หนุ่ม เขาอยู่บ้านพี่แล้วค่ะ <laughs> ตอนนี้เขาหลายเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่ ไงเนี่ย <laughs> อยากให้รีให้รีวิวก็บอก มาคอมเมนต์บอกด้วยนะคะเพื่อนอย่าลืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่อ้อมด้วยนะคะ ช่องแม่ครัวจิริโกะนะคะเพื่อน อืม มีอะไรดีนึกไม่ออกเลยค่ะ เพื่อนเขียนก็มาคอมเมนต์ได้เวลาทุกเวลานะ ให้ดูปากกาแดงกันดีกว่า นี่เป็นปากกาอะไรกันไหมคะเพื่อนเนี่ย นี่ ที่ไหนบุกปากกาแดงอย่างนี้นะ นี่ปากกาแดงเยอะเยอะไหม เดี๋ยวมาซ้ำกันเนาะรีวิวของ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ มาได้ค่ะรีวิว และช่วยด้วยเท่านี้นะคะเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะคุณบิ้งดูดูนะคะ